ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Learning City เมืองแห่งการเรียนรู้กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จัก แหล่งการเรียนรู้ในตัวเมืองหาดใหญ่ ครั้งที่แล้วเราพาไปที่ศูนย์การเรียนรู้ นครหาดใหญ่แล้ว ครั้งนี้สถานที่ที่เราจะพาทุกท่านไปชมนั่นก็คือ หอศิลปะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกันเลยนะครับ ที่นี่คืออุทยานการเรียนรู้หอศิลป์เทศบาลนครหาดใหญ่นั่นเองครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในภูเขาคอหงส์หอศิลป์สร้างขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติแก่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมายุพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
Breathing slowly, something rises, something.
อาคารหอศิลป์เทศบาลนครหาดใหญ่จัดเป็นสองชั้นนะครับ โดยชั้นแรกจะประกอบไปด้วยนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปกรรมร่วมสมัย ผลงานภาพวาดจากศิลปินจากที่อื่นๆ ภาพแต่ละภาพช่างสวยงามจริงๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาถ่ายรูปและรับชมผลงานที่นี่กันได้เลยครับ
Slowly, come on, right.
ขณะนี้เราก็มาถึงชั้นที่สองกันแล้ว ชั้นที่สองจะเป็นการจัดห้องแสดงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ และยังมีผลงานจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ของในตัวเมืองหาดใหญ่มาให้ได้รับชมกันอีกด้วยครับ
This is for us all.
ในส่วนของรอบๆนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนชาวหาดใหญ่เข้ามาพักผ่อน หรือทำกิจกรรมต่างๆ หากท่านผู้ชมมีโอกาสลองแวะเข้ามามีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยล่ะครับ และสามารถเข้ามาถ่ายรูปชมผลงานของหอศิลปะแห่งนี้กันได้ด้วยนะครับ
We'll be safe in our new world.
สำหรับเพื่อนๆที่มีใจรักหรือผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถมากันได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปสวยๆ ลง เฟซบุ๊ก หรือ Instagram และมาอวดกันนะครับ สำหรับ Learning City เมืองแห่งการเรียนรู้ เราจะไปไหนหรือมีกิจกรรมอะไรอีก สามารถติดตามได้ที่เพจ Learning City สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Rise now.